เป็นยังไงกันบ้างคะ มาจนถึงคลิปสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราได้เรียนกันนะคะ ทบทวนนะคะที่เราได้เรียนกันมาเราเรียนกันมาว่าทำไมเราต้องตลกมันสำคัญยังไง สิ่งที่สำคัญต่อมาคือคุณเป็นตลกประเภทไหน เป็นตลกที่ร่วมและสร้างสรรค์ทำให้คนอยากสนุกกับเรา หรือเป็นตลกร้ายทำให้คนอื่นรู้สึกสะเทือนใจและกลัวเราหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีทริคหรือเทคนิคต่างๆ ที่เราจะเอาไปไว้ฝึกตัวเอง เพื่อให้เรากลายเป็นคนที่ตลกมากขึ้น สิ่งสำคัญค่ะ การที่เราจะปล่อยมุกสำคัญมากคือเราต้องมีความมั่นใจ ฝึกไปเลยค่ะ ปล่อยไปเลยค่ะ แล้วมันจะทำงานผสานกันนะคะ เมื่อคุณมั่นใจ คุณจะกล้าปล่อยมุก แต่เราไม่ต้องรอให้เรามั่นใจก่อนค่ะ ให้เราลองฝึกกล้าปล่อยมุกก่อน เดี๋ยวเราจะกลายเป็นคนมั่นใจ ทั้งหมดเป็นทักษะค่ะ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องฝึกซ้ำๆซ้ำๆอย่าลืมที่ครูเคยบอกว่าเราต้องพาตัวเราไปอยู่ใกล้ๆกับคนที่มีอารมณ์ขันเสพสื่อที่เป็นอารมณ์ขันเยอะๆนะคะ และมองทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องสนุกสำคัญอีกอันหนึ่งคืออย่าลืมที่จะยอมรับตัวเอง ทั้งในจุดแข็งและก็จุดอ่อนของเรา เพราะวันที่เราค่ะยอมรับตัวเองได้ เราจะไม่ได้กลายเป็นตัวตลกของใครค่ะ แต่เราจะเป็นคนที่สามารถสร้างเสียงหัวเราะให้กับทั้งตัวเอง แล้วกับสิ่งรอบข้างของเราได้ เสียงหัวเราะค่ะจะทำให้ผู้คนมีความสุขมากขึ้น แต่ต้องไม่ลืมว่าคนที่สุขขึ้นมากที่สุดคนแรกคือตัวของเรานั่นเอง ขอให้ทุกคนไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไปสร้างเสียงหัวเราะให้กับตัวเองแล้วก็ผู้คนอย่าลืมฝึกซ้ำๆนะคะ